ตอนนี้บวก 810 จุดครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ 40 จุดจะ TP TP ผมบอกแล้วนะครับว่าผมไม่รีบนะครับ แต่พวกคุณก็อาจจะลนนิดนึงนะครับ เพราะอีก1นาทีข้างหน้าข่าวก็จะประกาศแล้วนะครับ ไปที่กราฟครับ นี่คือพอร์ต 3,000 นะครับ ที่เราจะไปถึง 10,000 กันนะครับ ซึ่งตอนนี้balance ของเราคือ 5,000 นะครับ แล้วก็ Equity เรา 7,000 แล้วนะครับ เราล็อก floating profit ไปที่ 2,001 ผมกดออเดอร์แรกของวันนี้ buy ครับ ผม buy ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนข่าวจะออกมานะฮะ ตอนนี้ราคากดตัวลงมานะครับ แล้วผมก็ buy ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ไม้ใหม่ที่เราเปิดมานะฮะ เป็นไม้ buy ไม้ที่ 1 นะครับ และเราจะไม่ sell นะครับ ก่อนที่จะเลยราคา 2063.221 ที่เราได้มานะครับ ตอนนี้นะฮะ เรากำลังจะเข้าสู่นาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนการประกาศตัวเลขหลายตัวเลยนะครับ วันนี้ของสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวให้เมย์มาสรุปนะครับ เราจะนับถอยหลังนะฮะ 10 วินาทีก่อนการประกาศตัวเลขของข่าวในค่ำคืนนี้ไปด้วยกันนะครับ และเรากำลังจะเข้าสู่ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 ประกาศตัวเลขครับ ราคาดึงกลับขึ้นไปครับ ตอนนี้เรากำไรนะครับ 13 เหรียญ 12 เหรียญ 11 เหรียญ ดึงกลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ยังไม่ปิดครับกำไรยังไม่พอใจนะฮะยังไม่สะใจ 20 เหรียญนะครับ 200 จุดยังไม่พอฮะ ประกาศตัวเลขวิ่งแค่นี้วิ่งทำไมนะฮะ ไม่เอาฮะยังไม่เอาฮะ ตอนนี้กำไรแล้วนะครับ ไม้ที่เรากดนะครับ ก่อนที่ข่าวจะออกมานะฮะ ตอนนี้กำไรอยู่ 10 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถ้าจะทิ้งลงมาทิ้งมันเลยนะฮะ พร้อม buy เสมอฮะ เมื่อเธอต้องการ ตอนนี้ 27 ดอลนะฮะ 29 ดอลแล้วนะครับ 28 ดอลลาร์สหรัฐ 30 ดอลลาร์ 300 จุดแล้ว ยังไม่ปิดครับ ปิดไม่เป็นนะ หาปุ่มปิดไม่เจอนะฮะ ล่าสุด ตอนนี้เราก็เลยเอา low ของแท่งนี้นะครับ 2041.397 มาตั้ง TP ซะเลยนะครับ ดูซิจะ TP ได้ไหม 2041.397 ถ้า TP ได้นะครับ ไม้นี้จะได้ 90 ดอลลาร์สหรัฐ เอาตั้งเล่น ๆ ไว้ตรงนั้นแล้วกันนะครับ ซูมกราฟเข้าไปครับดูฮะว่าจะได้ไม่ได้นะครับ เราเอาไส้เทียนของแท่งก่อนหน้าของทาง Frame H4 นะครับมาตั้ง TP ไว้ที่ 900 จุดนะครับ ในไม้นี้ไม้เดียวนะฮะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเทรดเยอะแยะนะฮะ ตอนนี้นะครับ 300 จุดครับ ราคาอยู่ที่ไส้เทียนของแท่งก่อนหน้าของทาง H4 แล้วนะฮะกำไรไม้นี้ตอนนี้นะฮะอยู่ที่ 30 ดอลนะครับ ประมาณ 300 จุดนะครับ ของออเดอร์ 0.1 หลอตนะครับ เราจะปิดเก็บเข้าพอร์ตก็ได้นะครับ แต่ว่าจุด TP ที่เราตั้งไว้นะครับ ประมาณ 900 จุดครับ ในไม้เดียวดูซิจะทำได้ไหมนะฮะ ข่าวที่ประกาศออกมานะครับ จะส่งผลอย่างไรนะฮะ ต่อกราฟชุดนี้นะฮะ ไม้เดียววันนี้แล้วเลิกเทรดไปเลยหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ว่าถ้าเกิดไม้นี้ 900 จุด TP ก็คือโอเค วันนี้เราชนะ 900 จุดแล้วเลิกได้นะครับ ก็ไม่ต้องเรียนกันแล้วนะครับ 40 นะฮะตอนนี้ 420 จุดแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาดึงกลับมานะครับ จะหมดแท่งแล้วนะครับ แท่งแดงนะฮะที่ตัวเองกดลงไปนะครับ จัดการลงมานะครับ เลยรับผ่านไส้ทำ low มาเรื่อยๆนะครับให้คนติดไม้ sell ราคาดึงกลับมาแท่งกำลังจะเป็นสีเขียวตอนนี้ 470 จุดแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ปิดตอนนี้ได้ 470 จุดยังไม่ปิดนะฮะหาปุ่มปิดไม่เจอนะครับ ตั้ง TP ไว้ที่ 2041.397 นะครับ คือไส้เทียนของแท่งก่อนหน้าตรงนั้นนะฮะ ก่อนที่จะบินขึ้นไปแล้วทุบทิ้งตัวลงมา ตอนนี้เราบวกอยู่ 450 จุดนะครับ หรือประมาณ 480 จุดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เรากำไร 48 ดอลลาร์สหรัฐนะฮะ ก็คือ 480 จุด 510 จุด 520 จุดนะครับ ตอนนี้คุณไม่ได้ดู Time Frame M1 อยู่นะครับ แท่งที่คุณกำลังดูอยู่นี่คือ Time Frame H4 นะครับ ดึงกลับมาหมดแท่งแปลงร่างเป็นสีเขียวไหมนะครับ ตอนนี้บวก 570 จุดแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้กำลังดันขึ้นมานะฮะ ซึ่งตอนนี้กำลังจะดันขึ้นมากลายเป็นแท่งสีเขียวนะครับ หมดแล้วครับ ขึ้นมาเป็นสีเขียว ตอนนี้เราบวกอยู่ 620 จุดครับ เรายังไม่ปิดครับ หาปุ่มปิดไม่เจอนะฮะ ตอนนี้นะฮะ ราคาดันขึ้นมานะครับ หมดไส้เลยนะครับ เรา buy ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราไม่รออะไรนะฮะ เรารอ TP นะครับ ไม่รู้มันจะ TP ไหมนะฮะ แท่งดันขึ้นมาเป็นสีเขียวอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราบวก 6,200 6,370 จุดนะครับ ราคาดันขึ้นมานะครับทำเนื้อเทียนเล็กน้อยเป็น doji นะครับ sideway อยู่ตรงนั้นนะครับ ข่าวประกาศออกมาแล้ว 3 นาทีเท่านั้นนะครับ ใช้เวลาเพียง 3 นาทีเท่านั้นนะครับ จากราคาที่อยู่จุดล่างสุดที่เรา buy ขึ้นมาจนมาถึงตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องตัดสินใจนะครับ ใครอยากปิดปิดเลยนะครับ ใครไม่อยากปิด TP ก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ราคาดันขึ้นมาครับ บวก 6,900 บวก 650 จุด 690 จุดแล้วนะครับ บวก 69 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ตอนนี้ 700 จุด 720 จุดครับ 72 ดอลลาร์ 750 จุด ตอนนี้นะครับราคาดันขึ้นมาครับผม ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะฮะ 750 จุด เอากันตั้งแต่ 3 นาทีแรกที่เปิดไลฟ์มาเลยนะฮะ ราคายกตัวขึ้นมานะครับ จะชน TP หรือไม่นะฮะ TP เป็นไส้เทียนของแท่งก่อนหน้าเมื่อชาติที่แล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ ราคายกตัวขึ้นมานะฮะทำเนื้อเทียนนะครับ ทิ้งคน solo sell นะครับ ไว้ที่ข้างล่างนะครับ ผมมาปุ๊บผมเปิดประเด็นกับตลาด เปิดไม้ buy ไม้แรกก่อนข่าวออกเลยนะครับ ตอนนี้บวกอยู่ประมาณ 700 จุดนะฮะ ในไม้เดียวนะครับ ตอนนี้ เอาละตอนนี้ครับ ราคายกตัวขึ้นมานะครับกำลังพยายามกินไส้ตัวเองนะครับ เป็นกระสือหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ดันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ กระสือไม่ได้กินไส้ตัวเองนะครับ แต่กราฟกินไส้ตัวเองนะครับ ตอนนี้ โอเคครับกลับลงมา doji มาอีกครั้งนึงครับ โอเคครับ ต้องตัดสินใจแล้วนะครับ ว่าเราจะปิดหรือไม่นะครับ รอดูฮะดูรอรอรอนะฮะ buy action แท่งนี้นะครับ ว่าจะมีแรงดันขึ้นต่อไหมนะฮะ ถ้าแท่งนี้มีแรงดันขึ้นต่อเราก็จะรอนะต่อไปนะฮะ เมื่อกี้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 750 จุดนะครับ หรือประมาณ 75 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ตอนนี้ 630 จุดดันขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้บวกอยู่ 7,200 720 จุดนะครับ หรือประมาณ 72 ดอลลาร์สหรัฐ ใน time frame M15 ตอนนี้ก็นิ่งนะครับ อยู่ที่เดิมนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครอยากปิดเก็บกำไรเข้าพอร์ตก่อนก็เก็บแล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้นะฮะผมไม่ปิดนะครับ ราคาชนต้านแล้วต้องผ่านนะครับ ผ่านขึ้นไป TP นะครับ จุด TP ที่ผมวางไว้เนี่ยก็คือ TP ที่เลยต้านนะครับ แล้วก็เป็นไส้พอดีนะครับ ราคายกตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เราบวก 120 จุดนะครับ หรือประมาณ 72 ดอลลาร์สหรัฐตอนนี้นะครับ จาก 0.1 หลอตใครออกหลอตใหญ่กว่านั้นก็บวกมากกว่านี้นะครับ พอร์ตผมมันเล็กไงฮะ ผมก็เลยทำได้แค่นี้ ตอนนี้นะครับ ราคายกตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็ sideway อยู่ที่แนวต้านนี้นะครับล่อ sell ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ยังไม่ปิดออเดอร์แต่ยังนะผมเหนื่อย <laughs> นะโอเคครับ ตอนนี้ฮะราคานะครับ sideway อยู่ที่เดิมนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะยกตัวขึ้นมานะครับชนแนวต้าน และก็ตอนนี้ผ่านมาเพียง 7 นาทีนะครับ หลังจากที่เราเปิดประเด็นกับตลาดมานะครับ ในการเปิดไม้นี้นะครับ ตอนนี้คนดู 1,900 คนคงงงอยู่นะครับ ว่าไป buy ตอนไหนก็ buy ตอนเปิดไลฟ์ปุ๊บก็ buy เลยนะครับ โอเคฮะตอนนี้ราคายกตัวขึ้นมาครับ sideway อยู่ที่แนวต้านล่อ sell ต่อไป เราบวกอยู่ 683 จุดตอนนี้นะครับ 700 จุดตอนนี้ 713 จุดตอนนี้นะครับ ราคายกตัวมาทำ new high ไส้ของแท่งตัวเองนะครับ ตอนนี้ 730 จุดนะครับ ตอนนี้ โอ้โหถอยกลับมานิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่เหนือ 700 จุดแล้วนะครับ ขาดอีกแค่ประมาณ 200 จุดครับ โดยประมาณนะครับ 160 จุดโดยประมาณนะครับ ใครอยากปิดกำไรเก็บไปเลยนะครับ ไม้นี้เป็น Big Pips Win นะครับ เป็นไม้ที่ได้ระยะมาแบบอย่างดีเยี่ยมนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามี TP ไว้แล้วนะครับ ไว้พุ่งชน แต่ time frame M15 เราต้องระวังนะครับ ในอีก 7 นาทีข้างหน้าที่จะเปลี่ยนแท่งนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ M15 กำลังยกตัวขึ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ตรงแท่งกลางนะครับของ M15 เลยนะครับ เพราะตอนนี้อีก 7 นาทีจะเปลี่ยนแท่งนะครับ เราดูว่าถ้ากราฟหมดแรงเมื่อไหร่เราก็จะปิดกำไรเข้าพอร์ตนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา buy ใหม่ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ราคาชนแนวต้านไปแล้วครับ เราเชื่อว่าราคาย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็ยกตัวขึ้นเพื่อสะสม sell ที่แนวต้านนี้ ราคาพร้อมเบรกทุกเมื่อนะครับ แล้วก็พร้อมย่อตัวลงมาเคลียร์คน follow buy แล้วเราจะ buy กลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้กำไรอยู่ประมาณ 680 จุด 700 จุดแถวๆนี้นะฮะ แล้วก็ราคายกตัวขึ้นมานะครับ ตอนนี้ไม่สนใจใครทั้งนั้นนะฮะ มีแรงอยู่นะครับ ไปดู M5 นะครับ ว่าตอนนี้ M5 เป็นยังไงนะครับ อีก 2 นาที M5 จะเปลี่ยนแท่งนะครับ M5 ตอนนี้นะครับนี่ฮะเปลี่ยนแท่งมากดตัวลงมาเล็กน้อยครับ พร้อมดันขึ้นต่อทันทีนะฮะมีแรงนะครับแบบนี้นะฮะยังไงก็ไปนะครับ M15 ชนต้านไปแล้วนะครับ M5 ก็ชนต้านไปแล้วนะครับ จะ sideway อยู่ที่ต้านนี้ล่อ sell ไปเรื่อยๆก็ทำไปนะครับ ส่วนเราก็มีหน้าที่รอดูออเดอร์นี้นะครับ ชน TP อย่างสง่างามนะฮะ จุดที่เราตั้งเอาไว้ TP ที่ 2041.397 จะ TP ได้หรือไม่นะฮะ ตอนนี้เราบวกอยู่ประมาณ700 กว่าจุดนะครับ 730 จุดแล้วนะครับ ตอนนี้ราคากำลังจะทำ new high ไส้ของแท่งก่อนหน้าใน time frame M5 แล้วนะครับ ตอนนี้ 748 จุด 751 จุด 769 จุด 780 770 จุด เอาแล้วครับกำลังจะเข้าสู่ 800 จุดแล้วนะครับ ตอนนี้ อีกนิดเดียวครับ ตอนนี้ครับกำลังจะเข้าสู่ 800 จุดแล้วครับ ยอดค่ายกตัวขึ้นมา ตอนนี้spread นะฮะกำลังจะไปชน TP นะครับ ตอนนี้เราดู time frame M5 นะครับ ถ้าเป็น H4 จะมันมาก แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะไม่เปลี่ยนกลับไปนะครับ เราจะดูที่ M5 นี่แหละครับ ว่ามันจะชนแบบไหนนะฮะ ยืดกราฟดูให้มันเท่ๆหน่อยนะฮะ นี่ฮะไม้นี้เปิดมาตอนนี้บวก 810 จุดครับ 850 จุด อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ 40 จุดจะ TP TP เรียบร้อยครับ ไม้นี้ฮะไม้เดียวครับ ผมเหนื่อยมากครับ ใช้คำว่าเหนื่อยชิบหายเลยก็ได้นะครับ ตอนภาคกราฟแท่งนี้นะครับ ไม้เดียวไม้นี้เราทำกำไรไปทั้งสิ้น 900 จุดครับผม